สวัสดีครับอันนี้เห็ดสดๆนะครับที่เราเก็บมานะครับ จาก ที่เลี้ยงที่บ้านนะครับในท่อนะครับ เราจะมาทำผัด เห็ดกับหมูกันนะครับผม เรามาเริ่มการ ล้างเห็ดก่อนนะครับทำเห็ดก่อน เห็ดนี้ปลอดสารพิษอยู่แล้วนะครับ ล้างนิดๆหน่อยๆนะครับพอครับ เราเลี้ยงเองนะครับ เพาะเอง นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ นะครับ ใส่น้ำมันแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมูครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่งนะครับ ใส่เห็ดเลยนะครับ เห็ดสดๆเลยนะครับเพาะเองเลยนะครับ เก็บเอง จะมีรสชาติ จะหวานนะครับ หอมของเห็ดนะครับเห็ดภูฐานเลยนะครับ แล้วก็ใส่ ซอสปรุงรสฝาเขียวหน่อยครับ ทำง่ายๆปรุงง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยาก ซีอิ๊วขาวอีกหน่อยนึงแค่นี้นะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับ ใส่น้ำตาลหน่อยนะครับ แค่นี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาตักใส่ ชามกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตักใส่ชามเลยครับ รวดเร็วนะครับเห็นไหมฮะ เห็ดแค่ประมาณ 3-4 ก้อนนะครับ เราเก็บ ก็ได้แล้วนะครับ กับข้าวมื้อหนึ่งเลยนะครับ ที่มีอยู่ก็ประมาณอยู่100 ก้อนนะครับ จะออกอีกเยอะเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ